สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะเกดจะพาพี่ๆค่ะ มาทำความรู้จักนะคะ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ อยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นรถ Toyota Fortuner ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ รุ่นตัว V มาในรุ่นของตัวเจนหน้าแชมป์ค่ะพี่ๆค่ะ ราคาดีราคาประหยัดนะ รุ่นนี้โฉมนี้จะเหมาะกับคนในครอบครัวนะคะ ที่ชอบเดินทางนะคะ ใช้ในเมืองได้หรือว่าเดินทางระยะทางไกลๆก็ได้เช่นเดียวกัน มีพื้นที่นั่งโดยสารถึง เจ็ด ที่ เจ็ด ตำแหน่งเลยค่ะ แล้ววันนี้ราคาในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆขาเก็บแจ้งราคาก่อนเลย เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นแบบดุเดือดมากๆเลย ราคาหน้าป้ายนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทไม่ต้องเอาไป อี พี นี้นะคะเหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น กรณีจัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะตลอดสัญญา พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกดได้ค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนตัวดีไซน์ด้านนอกกันก่อนเลยเริ่มจากตัวภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับดีไซน์โฉมนี้จะเป็นตัวโฉมแชมป์ค่ะ
ดีกว่าค่ะ
เป็นตัว สองจุดห้า รุ่นตัว V นะคะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะตกแต่งเป็นตัวโครเมียม มาพร้อมกับตัวไฟด้านหน้านะคะ ที่เป็นเลนลูกแก้วนะแบบโปรเจคเตอร์ทำให้ดูดุดันมากขึ้นค่ะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก อันนี้ก็ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะคะ คุณพี่ขาทีมช่างของเกดเนี่ยมีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้แล้วเรียบร้อย คันนี้เครื่องยนต์นะคะ คือพร้อมใช้งานมากๆ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีคราบไหลเยิ้มแต่อย่างใดค่ะ เครื่องยนต์พี่พี่ขาสะอาดมาก clean มากนะคันนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์คนในครอบครัวเราแน่นอนเนาะเดินทางระยะทางไกลนะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรค่ะ สี่ สูบนะคะ เป็นตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะลูกค้าค่ะกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองนะลูกค้าอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น มาพร้อมกับตัวเกียร์ระบบออโต้นะคะ เป็นแบบ ห้า สปีดกันอีกด้วยนะคะ อัตราการเร่งคือดีอย่างแน่นอนค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ดูมีมิตินะคะ รถ body ค่อนข้างยาวแล้วก็สูงด้วยนะคะ ตอบโจทย์รถครอบครัวแน่นอน ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะคุณพี่ขาเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะเจ้าของเก่านะคะ มีการลงล้อแม็กมาให้ด้วยสไตล์ออฟโรดเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแม็กลายนี้นะ เฉพาะคลิปนี้นะเก็บเปลี่ยนเป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานให้นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้นะคะ ที่ติดตั้งมาอยู่นะคะพี่ๆขาเปิดเข้ามาดูภายในกันบ้างนะคะพี่ๆขา Fortuner นะ สองจุดห้า รุ่นตัว V ถือว่าเป็น body ที่แบบกว้างจริงนะคะ เก็บนั่งโดยสารนะ ระหว่างศีรษะเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่ง คืบมือ ระหว่างหัวเข่าเหลือประมาณ หนึ่ง คืบมือกับ หนึ่งกำปั้น ทุกแถวตอนเนี่ยพี่ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้จริงนะคะ แถวสองเนี่ยมีพนักแขนให้แบบนี้ ลุกนั่งสบายนะคะ เดินทางระยะทางไกลก็คือไม่เมื่อยแน่นอนเบาะแถวสองลูกค้าขาสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะแถวสองนี่ตื้อ นี่ปรับเอนนอนได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ราวนะคะ มีมาให้ทั้งหมด สาม แถวตอน ถ้าเกิดลูกค้าสังเกตในส่วนของตัวพรมหลังคาของเขานะคะ จะมีลักษณะเว้าโค้งแบบนี้ พอนั่งโดยสารนะคะ จะไม่รู้สึกอึดอัดเลย ยิ่งปรับเอนนอนยิ่งสบายนะพี่ๆนะ และทุกแถวตอนนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ โทนสีดำเป็นตัวเบาะหนังแท้ด้วย ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดได้อย่างง่ายๆค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบอิสระนะคะ คู่หน้านะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบ four link coil spring ช่วยในการขับขี่แบบนุ่มนวลเลยคุณพี่ขาแล้วก็เกาะถนนได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับด้านหลังฝาท้ายนะคะ ในส่วนตัวไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นตัวไฟท้ายนะคะ ทรงกลมไฟท้ายย้อยแบบนี้ เป็นของตัวโฉมเจนหน้าแชมป์นะคะ ตรงรุ่นเลย ด้านหลังมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว V นะคะ ภายในอย่างที่เกดแจ้งนะพรมหลังคาสูงโปร่งมีลักษณะเว้าโค้งนั่งโดยสารไม่อึดอัดเลยจริงๆค่ะ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ทั้งหมดเลย สาม แถวตอนนะคะ เบาะแถวหลังสามารถพับแขวนด้านข้างได้ ตามภาพแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ขาเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนของเก็บสัมภาระให้มากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็หัวน็อตฝาท้ายคันนี้ไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆรุ่นตัว V นะคะ ด้านบนนะคะ จะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาราวหลังคาด้านบนนะคะ สามารถติดตั้ง rack เพิ่มเติมได้กรณีที่แบบว่าเป็นครอบครัวสายลุยจริง ๆ เลย แล้วก็ด้านหลังกระจกต่างๆเนี่ยได้เป็นตัวกระจกแบบไล่ฝ้ากันอีกด้วยนะคะสำหรับในส่วนตัวคอนโซลภายในด้านหน้านะคะคอนโซลต่างๆเนี่ยจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าค่ะสำหรับตัวจอได้เป็นตัวจอเดิมโรงงานนะคะ มีกล้องมองถอยหลังบลูทูธรับสายวางสายได้เป็นตัวจอระบบสัมผัส touch screen ค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอที่เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เนาะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ คันนี้อย่างที่น้องแจ้งได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ ห้า สปีดแล้วเรียบร้อย พวงมาลัยของเขาก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย ขวามือนะคะ สามารถบลูทูธนะคะ รับสายวางสายได้ ส่วนซ้ายมือเนี่ยใช้ในการควบคุมเครื่องเล่นนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกโหมดเลือก channel ได้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกมองข้างก็ปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า มีตัวพับเก็บไฟฟ้านะคะ มีระบบ central lock ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำทั้งหมดเลย และฝั่งเกตนะคะสำหรับตัวเบาะเนาะสามารถปรับไฟฟ้าได้เพราะว่าของเราได้เป็นตัวรุ่นตัว V แล้วค่ะพี่พี่ขาและสำหรับรถ Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V ที่เรารีวิวไปเมื่อครู่ลูกค้าขาในส่วนของตัวข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของเขานะที่เก็บมองเห็นได้ชัดเลย ข้อดีก่อนเลยแล้วกันเนาะข้อดีเนี่ยมีพื้นที่ภายในที่กว้างมากนะคะ ตอบโจทย์คนในครอบครัว และได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลเนาะก็คือทนทานแข็งแรงแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวการเดินทางนะคะ การเกาะถนนของเขาเนี่ยคือบอกเลยว่า the best อย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ในส่วนตัวข้อจำกัดของเขานะคะ เกดว่าในส่วนตัวรุ่นโฉมเนาะอาจจะมีบางจุดนะคะ ยังไม่ตรงใจใครเพราะว่ามันมีรุ่นโฉมใหม่ๆออกมาแล้ว และข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งที่เกดมองนะลูกค้าค่ะก็อาจจะเป็นในส่วนตัวอัตราการเร่งอาจจะไม่เท่ากับเครื่อง สามจุดศูนย์ เพราะว่าคันนี้ของเราได้เป็นตัว สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดใครเน้นประหยัดนะก็ไม่ควรมองข้ามคันนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวเนาะเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เลย นั่งสบายนะคะ full option แบบนี้ใน rate งบประมาณนี้นะ เกดบอกเลยว่า Fortuner นะคะก็น่าจะเป็นหนึ่งใน choice ต้นๆเลยนะคะ ที่เป็นตัวเลือกให้พี่ๆได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเกดให้ราคาพิเศษอย่าพลาดกันนะ ราคาหน้าป้ายนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าค่ะวันนี้เหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เช่นเคย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้า ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ จะเป็น แอด ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบการรีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้เกดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ รีวิวรถคันใหม่ๆคันต่อไปนะคะสำหรับ อี พี นี้เกดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ